สวัสดีทุกคน วันนี้มาแกะกล่อง เป็นของฝากจากแฟนช่องข่าวนะครับ ผู้ติดตาม ช่องข่าว A News Time นะครับ คุณพี่ดาหวัน ก็ได้ส่ง ของใช้นะครับของผู้ป่วย ของคุณแม่นั่นแหละนะครับ มาให้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มีอะไรบ้างนะครับ หลักๆก็ตามที่พี่เขาแจ้งไว้นี่ก็มีพวกแพมเพิร์สพวกนมเนาะ ไปฝากไว้ที่พี่สาวที่สุขสวัสดิ์นะครับ ก็เลย ให้พี่สาวเนี่ยส่งมาให้ เพราะว่าถ้าจะให้เขาส่งมาเนี่ยค่าส่งมันก็ตั้ง200กว่าบาทเนาะ เพราะว่ามันค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับ ของเคอรี่ก็จะแพงหน่อยแต่ว่าเร็วนะครับ รู้สึกจะส่งเมื่อวานถึงวันนี้นะครับ ส่งจากกรุงเทพ ถึงบางเลนนครปฐม เดี๋ยวไปดูกันเลยครับมีอะไรบ้าง นี่ โอ้โหมีนมด้วยนะครับ ก็เป็นกลิ่น วานิลาเนาะพอดีแหละนะครับ โอ้นี่ยังเกือบเต็มอยู่เลยครับ กลิ่นวานิลาเนาะโอเค ก็ เอนชัวร์นะครับ <coughs> ปกติคุณแม่ก็จะกินธัญพืชอยู่แต่ว่าวานิลาเนี่ยก็กินได้เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะสูตรอาหารครบถ้วนเนาะ ทีแรกเคยว่าจะให้แกลองแต่กลัวว่าแกจะกินไม่ได้แต่อันเนี้ยพอดีแหละนะ ขอบคุณพี่ดาวันนะครับอ่ะมีหนึ่งแล้วนะครับ ก็ ไม่จำเป็นต้องซื้อมา ไม่ต้องซื้อมาใหม่นะเพราะว่าผมก็ไม่อยากให้ทุกคนเดือดร้อนไม่อยากรบกวนใครนะครับอันนี้ก็ คุณพี่เขาดูทางช่องข่าวนะได้ยินว่าผมดูแลแม่ยายดูแลผู้ป่วยอยู่ก็ พอดีเขามีของที่ ใช้แล้วมันเหลือก็ดีกว่าทิ้งไปเฉยๆเนาะ นั่นแหละนะครับก็ส่งมาให้ นี่มันมีแล้วนะหมดแล้ว ครับเดี๋ยวเรามาดูกันอันนี้ก็น่าจะเป็นแพมเพิร์สนะครับ แพมเพิร์สนี่ก็บอกว่า เห็นคุณพี่เขาบอกว่าใช้ไซส์ L เหมือนกันนะครับไซส์ L เทปกาว แต่ว่าเดี๋ยวดูยี่ห้อนิดนึง หลายท่านนะก็ส่งมาให้เนาะทั้ง คุณแม่อรพิน นะครับป้าเล็กที่อยู่แม่สอด นะครับคุณแมนยู ถึงพี่จุกนะครับนี่พี่จุกก็เป็นเพื่อนรุ่นพี่ YouTube นะครับอันนี้ก็เป็นถุงรักโรคนี่นะครับก็เป็นแพมเพิร์สเนาะ เป็นแบบเทปกาว นะครับ อันนี้จะเป็นไซส์ M หรือเปล่า ML นะครับเขาบอก ML เนาะ นี่ ML นะครับตัวหนังสือกลับกันไม่เป็นไรเนาะ28 ชิ้น โอ้ยังเต็มอยู่เลยครับเนี่ย มันเพิ่งแกะ มันยังไม่ได้ใช้ด้วยนะห่อนี้เนี่ยแต่แกะแล้วมันยังไม่ได้ใช้นะครับก็เหมาะสำหรับ ผู้ป่วยสูงอายุนี่นะครับ สูงอายุ อันนี้เป็นยี่ห้อ สีเขียว นะครับเป็นยี่ห้อสีเขียว โอเครอบเอวสะโพก 28 ถึง 46 เนาะเพราะว่ามันเป็นแบบเทปกาวเนาะ แต่เดี๋ยวต้องลองใส่ดูว่าจะกระทับหรือว่าแน่นเกินไปหรือเปล่าแต่ก็ถ้าอยู่ในเรทไซส์ L ก็จะใช้ได้นะครับปกติเนี่ยจะใช้ของ Certainty นะเดี๋ยวเอามาให้ดูเทียบกัน อันนี้ ปกติจะใช้ของอันนี้นะครับ Certainty ใช้มาตลอดเลย รอบเอว 40 ถึง 55 นะครับ อันนี้ก็จะระบุไว้ชัดเจนนะไซส์ L รอบเอว 40 ถึง 55 นะครับก็จะใหญ่นิดนึง อันนี้เขาระบุไว้ว่า ไซส์ M นะไซส์ M กับไซส์ L ไซส์ M กับไซส์ L ไซส์ M กับไซส์ L นะครับรอบเอว 28 ถึง 46เดี๋ยวมาดูอันนี้คือ ขนาดที่เขาแจ้งมาที่หน้าห่อเดี๋ยวมาดูไอ้ตัวแพมเพิร์สอันนี้จะเป็นไซส์ L เห็นไหมมันจะดูใหญ่ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ML เนี่ยเห็นไหมความต่างเห็นไหมครับ แต่เดี๋ยวดูมันใส่ได้แหละแต่ว่า จะแน่นไปหรือเปล่านะ ไม่น่าแน่นเนาะเพราะคุณแม่ก็ดูผอมลง มีน้ำหนักขึ้นด้วยช่วงนี้ เดี๋ยวพี่เทียบกันดูนะครับ นะ นี่คือความต่างเนาะ ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ครับแต่ว่าก็ เปลี่ยน ต่างกันเล็กน้อยนะครับเพราะว่ารอบเอวจริงๆมันขยายได้นะ ไอ้สีเขียวเนี่ยสีเขียวมันได้จนถึง46จนถึง46แต่ไอ้ตัวเนี้ยมันเริ่มไอ้ Certainty เนี่ยมันเริ่มที่40ถึง55แต่ของสีเขียวเนี่ยเริ่มที่28ถึง46นะครับเพราะนั้นมันก็ขยายได้เต็มที่เนาะ อ่ะ ก็ ขอบคุณคุณพี่ดาหวันนะครับผู้ติดตามจาก ช่องข่าว A New Time นะครับได้ส่ง เป็น แพมเพิร์สนะครับกับ นมนะครับเอามาให้คุณแม่นะขอบพระคุณแทนคุณแม่ด้วยแล้วกันก็ขอให้คุณพี่ดาหวันนะครับแล้วก็ครอบครัวนะครับมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็รวมถึงท่านอื่นๆด้วยนะครับที่ได้ สนับสนุนช่วยเหลือสิ่งอื่นๆนะครับผมก็ไม่ได้อยากจะเรียกร้องหรือว่าไปขอรับบริจาคอะไรแต่ว่าทุกครั้งที่เรา ทำคลิปนะครับถ่ายทอดสดทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นทางช่องข่าวทางช่องฟุตบอลทางช่องคู่รัก นะครับหลายๆท่านทราบก็ อาจจะอยากทำบุญอยากจะร่วมทำบุญกับผู้สูงอายุอะไรอย่างเงี้ยก็ส่งมาเราก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรนะครับก็นี่แหละครับคือไม่จำเป็นต้องเอาที่ของใหม่ไปซื้อใหม่ นะครับบางท่านอาจจะมีผู้ป่วยมีผู้สูงอายุที่ดูแลอยู่แล้วนะครับแล้วก็ หมดวาระไปนะครับก็ส่งมาให้ก็ไม่ได้รังเกียจอะไรเพราะทั้งหมดนี้ก็ ทุกอย่างมันคือ ค่าใช้จ่าย นะครับทุกอย่างมันคือค่าใช้จ่าย ผมดูแลแม่ยายมานี่ปีกว่านะครับก็เรียกว่า เงิน6หลักเนาะหลักแสนเนี่ยมันหมดเร็วมากนะครับเงินหลักแสนเนี่ยมันหมดเร็วมากกับการดูแลผู้ป่วยติดเตียง นะครับโดยเฉพาะแพมเพิร์ส หนักมากนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งเนาะขอบคุณจากใจเลยนะครับขอบคุณแทนครอบครัวขอบคุณแทนคุณแม่ด้วยนะครับก็ขอให้ ความไม่มีโรค ความมีสุขภาพดีนะครับก็จงมีแก่คุณพี่ดาหวันกับทุกท่านเลยนะครับที่สนับสนุนติดตามให้กำลังใจด้วยดีมาโดยตลอดแม้แต่คำ ปลอบใจคำให้กำลังใจมันก็ช่วยผมได้เยอะกับคุณภรรยาได้เยอะแล้วนะครับ ไปเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับกับคู่รัก YouTube Freedom นะครับสวัสดีครับ